วันนี้เอาใจลูกค้าที่กำลังมองหารถตัวสูงราคาถูกผ่อนสบายๆต้องน้องมาสด้า บี ที 50 คันนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าราคาเพียง 239,000 บาท เป็นตัวสูงเกียร์ธรรมดารถปีคศ 2013 ผ่อนตลอดสัญญาเพียง 5,072 งวดเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน น้องเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตามน้องนางมาชมเลยค่ะ ได้ในส่วนของแม็กแต่งไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเช็คนะคะ ให้กับลูกค้าหมดเลย ได้เป็น Open Cab เปิดแคปได้กว้างๆถึง 90 องศาเลยคันนี้ ตัวนี้นะคะได้เป็นในส่วนของวิทยุเดิมนะคะ เกียร์ 6 สปีดเบาะผ้าสวยๆไปเลยค่ะ ต่อกันที่ด้านหลังมีการชนหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างของเรานะคะซูมลงด้านล่างของเรานะคะ บอกเลยว่าโช้คเดิมแหนบเดิมนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเดิมๆนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำน้ำท่วมและที่สำคัญการันตีแล้วว่าตรวจผ่านขนส่งทุกคันนะคะ สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 096-196-6699 ค่ะ